เริ่มเลย
พูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะทุกคนค่ะ
อ๋อ
อ๋อโอเคก็สำหรับงาน Thailand Top Vote วันนี้นะคะ พวกเราวง BAMM ก็ได้มีโอกาสแบบว่ามาสร้างสีสันมาโชว์นะคะ
มาโชว์
ให้กับงานในวันนี้ก็ดีใจมากค่ะแล้วก็
แล้วก็เราเพิ่งปล่อยเพลงไปเมื่อวานครับก็
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่ได้ออกมาโชว์เพลง
ถูกต้อง
แล้วก็ตื่นเต้นกับทุกๆรางวัลที่จะได้ประกาศในวันนี้เลยก็ยินดีกับทุกคนล่วงหน้าเลยครับ
เพลง เพลงใหม่เป็นยังไงบ้าง
ก็เพิ่งปล่อยมาเมื่อวานนะคะ
เพิ่งปล่อยเลย
ชื่อเพลงว่าเจอยังค่ะ
เจอยังครับ
ก็ตอนนี้เราเจอกันยัง
เจอแล้ว
เจอ <laughs> เจอแล้วนะ
เจอแล้ว
เจอ
ฮา
เจอ
ยัง
เป็นเพลงฮา
เออเป็นเพลงฮาเพลงนี้ก็จะเป็นเพลง
เอง เอ็ม วี ก็สนุกนะ
ใช่ที่เล่าเกี่ยวกับว่าแบบเฮ้ยเราเลิกกับคนคนหนึ่งไปเนาะแล้วเราก็ไปบังเอิญเจอเขาแล้วบังเอิญบังเอิญว่าเขาอะก่อนที่จะแบบเลิกกับเราเขาเคยพูดกับเราว่าแบบเฮ้ยเราจะไปหาคนที่ดีกว่าเธอนะ
อ่
เอ้ย
อะไรอย่างนี้แต่พอที่นี่เรามาเจอบังเอิญเจอเขาปุ๊บเขาเดินมาคนเดียวเราก็เลยอดไม่ได้ที่จะเข้าไปแซวว่าแบบ
า
เจอยัง
เจอยังคนที่เออ
คนดีที่เธอบอกจะไปหา
คนที่แกว่าดีอะเจอยังถูกประมาณนี้
อันนี้เป็นจังหวะแบบไหนคะ
จังหวะก็จะเป็นเออเร็วเลยค่ะ
ตึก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 
ตึดตึดตึด
ตึก
โอ้โห
ตึดตึด
ตึกตึก
อธิบาย
อัน
ประมาณนี้ครับ
ละเอียดจัง
นี้อธิบายละเอียดอธิบายละเอียดใช่เป็นแบบเพลงเร็วๆค่ะน่ารักสนุกสนุก
ใช่ เพลงเร็วนิดนึง
แสดงว่ามี step dance แน่นอน
มี
มีครับแต่เป็นท่า
มี
step dance ครับ
เต้นแบบว่าน่ารักน่ารักเล็ก
ใช่
เต้นไม่ยากเต้นไม่ยาก
ใช่
ๆใช่เต้นไม่ยากทุกคนเต้นตามได้
ทุกคนเต้นตามกันได้ครับ
เป็นครั้งแรกที่จะได้โชว์ต่อหน้าสาธารณชน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เตรียมตัวยังไงบ้าง
โอ้
จริงๆแล้วพวกเราเตรียมตัวกันมาประมาณโอ้
หลายปี
หนึ่งชั่วโมง <laughs> ไม่นานนับเลยก็จริงๆก็จริงๆพวกเราแบบว่าซ้อมเต้นแบบว่าเพลงนี้กันมาร่วมประมาณเดือนกว่าๆแล้วค่ะใช่แล้ว
หนึ่งชั่วโมง ใช่ครับ
ก็
ก็
เพิ่งถ่ายพวก dance practice อะไรอย่างนี้ไปช่วงนี้ก็กำลังแบบว่าอยู่ใน
เข้าเนื้อเข้าเนื้อ
อยู่
ใช่
กำลังเข้าเนื้อ
ในความทรงจำอย่างครบถ้วนฮะ
ปรากฏพอไปเต้นนี่แหละเดี๋ยวได้รู้เลย <laughs> เดี๋ยวได้รู้
นอกจากผลงานเพลงแล้วยังมีอะไรที่เซอร์ไพรส์แฟนๆอีกไหม
อ่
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 านี่แห
า
า
ละ
เดือนหน้าเดือนหน้า
เลยไม่มีครับ
ไม่มี
มี
น้องๆมี
เอามีหน่อย
มี
มีมี
มีหน่อยมีหน่อย
วงแบมกำลังจะมีคอนเสิร์ตนะครับเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวคอนเสิร์ตแรกของพวกเราเลย
ใช่ค่ะเป็น ชื่อคอนเสิร์ตว่า Mission Impossible
Mission Impossible นะครับ
ใช่
ก็จากวันนี้ก็อีกหนึ่งเดือนพอดีเลยครับ
ใช่ค่ะวันที่
พอดีเลย
ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นะคะที่
ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ เดือน
ที่ไหนนะอ๋อไม่เป็นไรก็ฝากทุกคนด้วยนะคะตอนนี้บัตรแบบว่าเหลือนิดเดียวเหลือน้อยมากๆนะคะก็ไปจับจองกันได้ที่
โอเค นิดเดียวแล้ว
i have ticket dot com นะคะฝากด้วยก็ในคอนก็เรียกได้ว่าแน่นอนจะต้องได้ยินเพลงของพวกเราครบ
I have ticket ใช่
ใช่เพราะว่าถ้าไปคอนเสิร์ตเราไม่ได้ยินนี่
ทุกเพลงแน่นอน
ไม่
ก็
ก็
ได้ยินนี่
ผมว่า
ต้องไปหาหมออันนั้นอะถ้าไม่ได้ยินอะ <laughs> ล้อเล่น
หูดับไม่ใช่ แล้วเรามาในธีมสายลับด้วยนะทุกคน
ใช่ใช่
ใช่
Mission Impossible
Mission Impossible นะคะ
แต่งตัวเป็นสายลับกับพวกเรานะครับมาเจอกันมาทำภารกิจด้วยกันได้
ใช่
แต่ขึ้นชื่อว่าแบมหลายคนก็คาดหวังกับโชว์ของพวกเราอยู่แล้ว
อื
อืม
ม
เตรียมตัวกันยังไงบ้าง
ซ้อมมุกตลกรอครับผม <laughs> หยอกเล่น
ตอนนี้ยังอยู่ใน stage ที่พวกเรากำลังใกล้จะแบบว่าได้เริ่มซ้อม
กำลังใกล้
เริ่ม <laughs> กำลังใกล้ที่จะได้เริ่มซ้อมเริ่ม
ใกล้ที่จะได้เริ่มซ้อมแล้วนะ
เริ่มทำอะไรกันอย่างจริงจังนะคะใช่ใช่เพราะว่าที่ผ่านมาก็เป็นการแบบว่าราย
ใช่ เพราะที่มัน คุยเรื่องรายรายละเอียด
ใช่พวก
ละเอียด
ต่างๆวางโครง
เรื่อง
ใช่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 
ใช่เพลงต่าง
ใกล้ที่จะได้ซ้อมกันแล้ว
ก็
แล้วก็จะตั้งตั้งใจซ้อมเต็มที่แล้วก็เสิร์ฟความสุขให้ทุกคนแน่นอนครับ
หนึ่งเดือนพอไหมคะสำหรับ
<laughs> ไม่พอก็ต้องพอ
ๆต้องพออะ
ไม่พอก็ต้องพอ
จริงๆก่อนหน้านี้ก็นักเป็นช่วงเวลาซ้อมของพี่ๆนักดนตรี
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ใช่เพราะว่าเขาต้องทำเพลงทุกอันใหม่เพื่อให้
ใช่ใช่ rearrange
ใช่
เราซ้อมในเดือนนี้เนี่ยแหละ
ใช่ค่ะใช่
แล้วในส่วนของแขกรับเชิญล่ะยังไง
โอ้
โอ้
พวกเรารับเชิญกันเอง
ใช่
อ๋อ
ใช่ใช่
ผมเชิญพี่มัง
มางเชิญเปาเปาเชิญ
ใช่
เจอพิตี้
ตี้
ใช่ครับก็
อะไรกันครับเนี่ย
นอกจากเราแล้วก็ไม่มีใครอื่นไม่ใช่
ชวนกันเองได้ไง
มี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 แต่ว่า
มันก็จะมีแน่นอนอยู่แล้ว
จะเป็นใครต้องไปเดากันเองจริงๆเราเคยให้คำใบ้กันไปแล้วคนละอันสองอัน
อืม ใช่ใช่
เป็นเพื่อนเพื่อนในค่ายไหมหรือยังไง
อืม
ในค่ายก็ไม่มีเพื่อนเนาะเรา
ไม่ไม่มี
อืม
เนาะ
เพื่อน <laughs> ในค่ายผมไม่มีเพื่อนเลยครับ ไม่ใช่
<laughs> คือ
เป็นคน
นอกค่ายล่ะแล้วนอกค่าย
นอกค่ายอู้ยิงแล้วใหญ่
นอกค่าย
<laughs> ละเล่นละเล่น เอ่อ ถ้าเป็นในค่ายมันจะใกล้ตัว
ใช่มันจะใกล้ตัวเกิน
เนาะ มันจะใกล้ตัวไปหน่อยเนาะ
เราไม่เอาหรอกเราไม่เอา
เดาง่าย
เออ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 ก็อาจจะเป็นนอกค่ายหรือเปล่า
หรือเปล่า
อ่า
รอดู
อันแล้วนอกค่ายล่ะ
นอกค่ายเหรอคะใครดีอะ มันไม่รู้ว่าเราสนิทกับเขาเขาสนิทกับเราหรือเปล่า
เราเราเคยให้คำใบ้ เราเคยให้คำใบ้ไปว่าอะไรบ้างนะ
<laughs> ไอ้นี่ไง
Kitchen ผม Kitchen
Kitchen ซีดี
City แล้วก็
ซีดี
จริงจัง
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 อ่า
เออ ลองไปเดากันดูค่ะว่าใคร
ไม่ออก
คิดไม่ออกไหม
คิดไม่ออกเลยมัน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 คำมันลึกไปขอแบบง่ายกว่านี้นิดนึง
โอ้
โอ้
อุ้ยนี่หนูว่านี่ง่ายแล้วล่ะ
โหถ้าง่าย ถ้าง่ายกว่านี้มันชัดเจนเลยนะฮะ
<laughs> หนูว่ามีคนเดาออกแล้ว
อ่า
อืม
แต่ฟิตร่างกายยังไงบ้างเพราะว่าคอนใหญ่ครั้งแรกเนาะ
อุ้ย
ก็
ติดร่างกายยังไงบ้าง
สองคนนี้เลยสองคนนี้เลย
ก็นอนพักผ่อนอ๋อ
เบนเพส
อ๋อ
อ๋อ
สองคนนี้เลย เวลาว่างประมาณแค่สองชั่วโมงค่ะเขาเขาไป
ว่างไม่ได้ต้องไปยิม
ช่วงช่วงนี้ขยันออกกำลังกาย
ฟิตเขาเขาหนีไปยิมแล้ว เออ ใช่ใช่ก็เป็น feel แบบว่า
จะได้เป็นสายลับที่แข็งแรงปกป้องทุกคนได้
แข็งแรง ทุกคนได้
อ่าโชว์อลังการแน่นอน
ก็เราก็จะพยายามเนาะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดกับสเกลที่พวกเรามี ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
ในส่วนของทัวร์อื่นๆนะคะ
มาอ๋อทัวร์อื่นๆใช่ไหมคะก็จริงๆ
พวกอื่นๆแล้ว
ช่วงนี้ก็มีงานเข้ามาบ้างประปรายค่ะ ใช่ใช่
ติดต่อดูตารางงานของพวกเราได้
ใช่ใช่ค่ะก็
ในทุกโซเชียลมีเดียของ BAMM เลยครับ
ใช่แล้วก็จริงๆก็ยังว่างอยู่หลายวัน สามารถติดต่อเข้ามาได้ยังยัดเข้ามาอีกได้เยอะๆค่ะ
ยังยัดเข้ามาอีก ได้ครับ
ใช่
เทศกาลเทศกาลว่างยังคะ
เทศกาลตอนนี้ว่างอยู่ค่ะ ว่างอยู่ว่างอยู่
ว่างมาก
ว่างมาก
สามารถจ้างปีใหม่ปีที่แล้วได้นะครับก็
ไปปีปีหน้าดีปีหน้าใช่เทศกาลหลังจากนี้ก็ยังว่างค่ะใช่ทุกเดือนเลย
โหเศร้าเลย
ให้ขายเต็มที่เลยลูก
ก็
คอนเสิร์ตเออซื้อบัตรที่ไหนยังไง
ได้ค่ะ ก็ก่อนหน้านั้นก็ฝากคอนเสิร์ตของพวกเราวง BAMM ด้วยนะคะ Mission Impossible นะคะ จะจัดขึ้นในวันที่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ก็สามารถจับจองบัตรกันได้ที่ i have ticket dot com นะคะก็พวกเราวง
I have ticket com ครับ
BAMM ก็เตรียมโชว์ที่ดีไหมก็ดีก็ต้องดี
ดี
<laughs> แล้วก็โชว์สุดพิเศษนะคะ
ดีเต็มที่แน่นอน
มาให้ทุกคนแน่นอนเนาะก็อยากให้ทุกคนมาเอ่อรับชมคอนเสิร์ตของพวกเรากันเยอะๆนะคะ
แล้วก็ฝากซิงเกิลล่าสุดของพวกเรา แล้วก็อัลบั้มล่าสุดของพวกเราด้วยนะครับ
ค่ะ
ซิงเกิลล่าสุดชื่อว่าเจอยังนะครับผม
เจอยังค่ะ
ก็ไปรับชม เอ็ม วี ได้ที่ YouTube Lit Entertainment นะครับ
Hit Entertainment
แล้วก็มาเต้นกันได้ใน Hashtag
เจอยัง Challenge
เจอยัง Challenge นะครับถ้าเต้นไม่ยากนะครับ ไปแกะตาม
แล้วก็อัลบั้มเรามีขายเป็น physical ด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ชื่อว่าอัลบั้ม
แบมเบอร์เกอร์
Bam Burger ครับ
ครับผม
ใช่
เปิดจองแล้วครับตอนนี้เปิดจองได้
เปิดจองแล้วค่ะ